สวัสดีเช้าวันอังคารที่ 14 ธันวาคมค่ะ เฟดประชุม 2 วันเริ่มคืนนี้ ตลาดเข้าสู่โหมด Wait and See แต่เมื่อคืนดูคล้าย Wait and Sell หุ้นสหรัฐปิดแดงทั้ง 3 ดัชนีหลัก NASDAQ หนักสุดลบ 1.39% ข่าวเชิงลบเข้ามาประปราย UK เผยมีผู้เสียชีวิตจากโอมิครอนแล้ว ขณะจีนพบผู้ติดเชื้อสายพันธุ์นี้รายแรก แต่คงแค่เสริมความหม่นหมองของบรรยากาศค่ะ โดยไม่ได้มีผลจริงจังอะไรต่อทิศทางการลงทุน จุดโฟกัสอยู่ที่การประชุมธนาคารกลางสัปดาห์นี้ ทั้งเฟด BOE ECB และ BOJ โดยผู้นำคือเฟดซึ่งจะประชุมเสร็จก่อนใคร เงื้อดาบเตรียมหั่น QE ให้เร็วขึ้น พร้อมอัปเดตคาดการณ์ดอกเบี้ยหรือ dot plot สองโจค่ะ คุณไบเดนและคุณแมนชินคุยกันเมื่อวาน และยังจะคุยกันต่อไปเรื่อยๆ เรื่อง Build Back Better แปลว่ายังมีอาจข้อบรรลุ ข้อตกลงเกี่ยวกับแผนลงทุนด้านสังคมสิ่งแวดล้อม 1,750,000 ล้านเหรียญ ซึ่งเดโมแครตกำหนดเส้นตายเองไว้ให้เสร็จก่อนหยุดยาวคริสต์มาส นักกลยุทธ์ KTAM เชื่อว่าอย่างไรคงต้องมีดีลแม้ไซส์เล็กลงค่ะ เรายังคงยึด 5 สมมติฐานเพื่อวางพอร์ตลงทุนก่อนเข้าโค้งส่งท้ายปลายปี 2021 1. โอมิครอนไม่ค่อยรุนแรง 2. เศรษฐกิจสหรัฐยังคงเติบโตได้ดี 3. ภาวะเงินเฟ้อสูงในสหรัฐลากยาว 4. เฟดคุมเงินเฟ้ออย่างจริงจัง และ 5. จีนผ่อนคลายการเงิน น้ำมันโดดเด่นบนสมมติฐานเหล่านี้ค่ะ KT Oil และ KT Energy เสี่ยงสูงมาก เหมาะสำหรับนักลงทุนที่ชำนาญ ประสบการณ์สูง ใจแกร่ง แต่ผู้ที่รับความเสี่ยงได้ไม่สูงขนาดนั้น หากเห็นด้วยกับสมมติฐานทั้ง 5 ข้อ ก็อาจเลือกลงทุนอื่น ซึ่งน่าจะเข้าทางเช่นกัน อาทิ หุ้นกลุ่มการเงิน KT Finance หุ้นเล็กญี่ปุ่น KT Japan ค่ะ มาดูกันถึงการเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นเมื่อวานกันบ้างนะคะ SET Index ปิดที่ 1,625.83 จุด บวก 0.47% มูลค่าการซื้อขาย 71,439 ล้านบาท โดยตลาดหุ้นไทยแกว่งแคบค่ะอิงบวก ระมัดระวังการลงทุนช่วงรอผลประชุมเฟดกลางสัปดาห์นี้ และการประชุมธนาคารกลางอื่นๆด้วย ส่งผลให้มีการปรับตัวขึ้นสลับกับแรงขายทำกำไร โดยตลาดบ้านเรายังมีแรงหนุนจากสบคชุดใหญ่ผ่อนคลายมาตรการคุมโควิด ช่วงฉลองเทศกาลปีใหม่ค่ะ ส่วนในฝั่งของตราสารหนี้มีมูลค่าการซื้อขายรวมทั้งวันอยู่ที่ 54,297 ล้านบาท และยิวพันธบัตรอายุ 5 ปีปิดที่ 1.25% ไม่มีการเปลี่ยนแปลงจากเมื่อวาน ค่าเงินบาทปิดตลาดเย็นวานนี้ที่ 33 บาท 41 สตางค์ต่อดอลลาร์สหรัฐ โดยเงินบาทปิดแข็งค่า ตลาดรอปัจจัยจากการประชุมของธนาคารกลางหลายแห่งที่จะเกิดขึ้นในสัปดาห์นี้ ส่วนในฝั่งของเอเชียค่ะ นิกเกอิตลาดหุ้นโตเกียวปิดบวกตามทิศทางดัชนีดาวโจนส์ตลาดหุ้นสหรัฐที่ปิดพุ่งขึ้นกว่า 200 จุดเมื่อวันศุกร์ เนื่องจากนักลงทุนคลายความกังวลเกี่ยวกับสถานการณ์เงินเฟ้อในสหรัฐ หลังกระทรวงแรงงานสหรัฐเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อที่สอดคล้องกับการคาดการณ์ของตลาด นิกเกอิปิดไปที่ 3,640.49 จุด บวก 0.71% ส่วนเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตตลาดหุ้นจีนปิดบวกหลังจากที่ประชุมผู้นำจีนออกแถลงการยืนยันว่าจีนจะให้ความสำคัญกับการสร้างเสถียรภาพทางเศรษฐกิจในปี 2565 ซึ่งถ้อยแถลงดังกล่าวค่ะทำให้นักลงทุนมีความหวังว่าจีนจะออกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจเพิ่มเติมเซี่ยงไฮ้คอมโพสิตปิดที่ 3,681.08 จุด บวก 0.40% ส่วนดาวโจนส์ตลาดหุ้นนิวยอร์กปิดร่วงลงกว่า 300 จุดเมื่อคืนนี้ค่ะ โดยหุ้นในกลุ่มสายการบินและกลุ่มเรือสำราญดิ่งลงอย่างหนัก เนื่องจากนักลงทุนกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอน โดยล่าสุดอังกฤษยืนยันพบผู้เสียชีวิตจากไวรัสโอมิครอนรายแรกในประเทศ และเตือนว่าอังกฤษกำลังเผชิญกับการแพร่ระบาดระลอกใหญ่ของไวรัสสายพันธุ์ดังกล่าว ดาวโจนส์ปิดที่ 35,650.95 จุด ลบ 0.89% S&P 500 ปิดที่ 4,668.97 จุด ลบ 0.91% และ NASDAQ ปิดที่ 15,413.28 จุด ลบ 1.39% ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นยุโรปปิดลดลงในวันจันทร์ นำโดยหุ้นกลุ่มเดินทางและกลุ่มพลังงาน ซึ่งได้รับผลกระทบเพิ่มขึ้นจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอน ขณะที่นักลงทุนชะลอการซื้อขายหุ้นเพื่อรอดูการตัดสินใจด้านนโยบายการเงินของธนาคารกลางหลายแห่งในสัปดาห์นี้ CAC 40 ปิดที่ 6,942.91 จุด ลบ 0.70% DAX ปิดที่ 15,621.72 จุด ลบ 0.01% และฟุตซี่ร้อยปิดที่ 7,231.44 จุด ลบ 0.83% ค่ะ ส่วนค่าเงินดอลลาร์สหรัฐแข็งค่าเมื่อเทียบกับสกุลเงินหลักๆ ขานรับคาดการณ์ที่ว่าเฟดจะเร่งการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย หลังสหรัฐเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อพุ่งขึ้นสูงสุดในรอบเกือบ 40 ปี ส่วนสัญญาน้ำมันดิบ WTI ตลาดนิวยอร์กปิดลบเมื่อคืนนี้ค่ะ ลงไป 0.5% ปิดที่ 71.29 ดอลลาร์ต่อบาร์เรล เนื่องจากนักลงทุนกังวลว่าการแพร่ระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอน อาจทำให้หลายประเทศกลับมาใช้มาตรการล็อกดาวน์อีกครั้ง ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและความต้องการใช้น้ำมัน ส่วนในฝั่งของเบรนท์เองค่ะ ลบ 1% ปิดไปที่ 74 ดอลลาร์ 39 เซนต์ต่อบาร์เรล สัญญาณทองคำตลาดนิวยอร์กปิดบวกเมื่อคืนนี้ค่ะ โดยรับแรงหนุนจากการร่วงลงของอัตราผลตอบแทนพันธบัตรสหรัฐ และจากการที่นักลงทุนเข้าซื้อทองคำในฐานะซื้อสินทรัพย์ที่ปลอดภัย ท่ามกลางความกังวลเกี่ยวกับไวรัสโควิด -19 สายพันธุ์โอมิครอน สัญญาณทองคำตลาดโคเม็กซ์ส่งมอบเดือนกุมภาพันธ์บวก 0.2% ปิดที่ 1,788 ดอลลาร์ 30 เซนต์ต่อทรอยออนซ์ และนี่คือทั้งหมดของ KTAM Daily News ที่นำมาฝากในเช้าวันนี้นะคะ และในช่วงนี้เรายังคงต้องทำ Social Distancing แต่ว่าทุกคนก็สามารถทำธุรกรรมลงทุนได้ง่ายๆ ผ่านแอปพลิเคชัน KTAM Smart Trade แล้วเจอกันใหม่ในเช้าวันพรุ่งนี้ค่ะ กับดิฉันวรวรรณ ตินลา สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ